ท่านผู้ชมครับลอยฟ้าโอ้โห
โอ้โห
เส้นวงแหวนพี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้เราจะเดินทางไปทางพุละสมุทรสาครย่ามค่ำสิบแปดนาฬิกาท่านผู้ชมครับย่ามค่ำปลายฝนต้นหนาวนะฮะจากเส้นทางตรงไปพระประแดงบางนานะฮะจากทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะท่านผู้ชมครับด้านบนสูงๆเราจะเห็นว่าถนนที่ลอยฟ้ามาจากทางด่วนมอเตอร์เวย์
อืม
เอ็ม แปดสิบสอง นะครับ
อ๋อตัวหมองนี่สูงขนาด
สูงบ่อ้าย
เออสองสามชั้นได้อยู่นี่นี่
สูงต่ำดำขาวหน่อยเนาะ
อ่า
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับด้านซ้ายมือจะไปทางพระประแดงนะฮะหรือว่าไปทางสุขสวัสดิ์นะฮะบางประกอบนั่นเองอ้าวท่านผู้ชมครับถือได้ว่าเราก็จะโอ้โหเบาทองมันคืออะไร
อ๋อปฏิโทปฏิทัง
นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยมืดมืดคำคำย่ามแรง
อ๋อถนนหมองนี่มันคือหลายแต่หมองนี่
นี่ สังเกตตามป้ายบอกทางนะท่านผู้ชมครับนี่จะไปสมุทรสาครหมายเลขสามสิบห้านะฮะเชื่อมต่อไปยังเพชรเกษมนะครับสิ่งที่หลายคนบอกว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรเป็นยังไงติดตามไปดูกันนะครับ
โอ
นี้
ถ่นนโอ้อันนี้เขาเกี่ยวขึ้นทางข้างบนบ่นี่
แม่แล้วแม่แล้ว
เกี่ยวขึ้นข้างบนป๊าดโถหมองนี่ท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โหถนนเมืองไทยเมืองตีลอยฟ้าสองชั้นสามชั้นท่านผู้ชมเอ๋ย
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
ป๊า
ปัดโธ
ดโถ
บ่ธรรมดาเลยนี่ด้านซ้ายด้านขวาพี่น้องครับเห็นบ่เห็นบ่มาท่อง
เออ ป๊าดโถด้านนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย
เป็นได้เป็นได้ได้
สุดยอด
บอยคอมเมนต์เห็นไหมถนนประเทศไทยย่ามคำย่ามแรงพี่น้องเอ๋ยนะ
ไอ้บอยเอ้ยเบิ่งนี้ถนนเมืองไท
<laughs>
ยบอยเห็นไหมเห็นไหม
ห่วยคือว่าจังสันนะคือว่าจังสันนะ
ก็ให้มันดูไง
โอ้ว่าสันบ่
เออเพื่อมันจะเอาไปอ่า
ไปจังไดอ้าย
เอาอ่าธงชาติไปแปะใส่
โอ้โหเป็นของบอยเป็นบอย
เออเป็นของบอยนี่เบิ่งเอานี่ดูเอานี่ไอ้บอยเอ๋ยนี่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 ถนนของเมืองไทยอะดูเอานี่ไอ้บอยเอ๋ย
ป้าถูกความคืบหน้าพี่น้องเลยนะ โอ้โหช่วงค่ำๆยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
เออ
ปะโถ
ป๊าดูทานผู้ชมเอ๋ย
เป็นได้ไอ้เป็นได
สุดย้อดเมืองไทย
จากจุดนะฮะด่านจุดด่านตัดนะฮะด่านทางด่วนบางตรงจุดบางขุนเทียนนะครับ
อ่า
เลี้ยวเข้ามาตรงถนนหมายเลขสามสิบห้าครับท่านผู้ชมครับเนี่ยข้างบนจะเป็นทางด่วนนะฮะมอเตอร์เวย์ M เอ็ม แปดสิบสอง นะครับนี่เลยครับโอ้โหค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้วนะฮะ
โอ้โห
ปัดโธ่ปัดโธ่พี่น้องเอ้ยนะเบิ่งเอาเด้
ขนาดค่ำมืดขนาดนี้นะท่านผู้ชมก็อยากถ่ายอยากรีวิวถนนหนทางเห็นมันสวยมันงามมันอลังการ
อเบิ่งเอาเด้อ โอ้
ท่านผู้ชมเอ่ย พูดนะ อ๋อโถอีพออีแม่ของถนน
ถนนพี่น้องเอ้ยถนน
สุดยอดท่านผู้ชมเอ่ย
เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได
มันเว้าอิหยังบ่ออกว่าโอ้เห็นคาตานี่อื้อหือเห็นแล้วจุด อึ้งแทบบ่มีอิหยังสิเว้า
อืม
ให้บรรยากาศมัน
ว่าไปเลยว่า
บรรยาย เออให้บรรยาบรรยากาศ ความสวยงามความอลังการมันบรรยายไปท่านผู้ชม
โอ้ย
นี่เบิ่งเอาท่านผู้ชมเอ้ย นี่คือเมืองไทยนี่คือไทยแลนด์
โอ้โฮ
โอ้โหสุดๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าสุด สุดๆเลยแหละสุดยอด โอ้นะ ถ้าเราเหมือนกับ อ่าไปอยู่อีก อ่าเมืองหนึ่งประเทศหนึ่งหรือว่า โลกหนึ่ง
โอ้โฮ
อ๋อถูกท่านผู้ชมเว้ย สุดยอด
เป็นไงเป็นไดเป็นได
สุดยอดอีหลีท่านผู้ชมอันนี้ก็บรรยากาศยามแลงๆนะท่านผู้ชมเพราะว่า มาตั้งแต่ โคราชท่านผู้ชม แต่จริงอ่ะ กลับห้องกลับที่พักที่อาศัยได้แต่ว่าเรายังไม่ได้กลับเพราะว่าเรายังมีงานอยู่ ข้างหน้าท่านผู้ชม
แม่นอ้ายแม่น
เราก็จะ มุ่งหน้าไปทำงานให้เสร็จก่อนถึงค่อยกลับท่านผู้ชมเลย โอ้โห ท่านผู้ชมมองนี่ ป๊อดโถ
โอ้โฮ
ขนาดนี้เลยบ่ ถนนเมืองไทย อ๋อทุกท่านผู้ชมเลย เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอา
ขนาดไหนอ้าย
ก็เจ้าเอาเงินมาแต่ไส เฮ็ดสบพิลึกพิโลเอาแท้เอาว่าท่านผู้ชมเลย เมืองไทย
โอ้ย
ถ้าไม่รวยจริงทำแบบนี้ไม่ได้
แน่นอนแน่นอน
สุดยอด อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือของแท้
โอ้โฮจากทางด่วนนะฮะ คลองไผ่ลำตะคอง
อ่า
มาตรงนี้นะฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสองโอ้
แปดสอง
ลงหน้าลงหลังเลยบาโบนี่ก็ได้ถ้าบ่ได้ว่าท่องเตือนก็คือสิ เว้าผิดเว้าถูกอยู่นั่นแหละ
เพราะว่ามันมันมันหลายมันเยอะไง ถนนน่ะทางด่วนมันเยอะ
แม่น โอ
อันนี้แปดสองแปดหนึ่งก็
้
ไปอ่ากาญจนบุรีบ่
บางใหญ่กาญจนบุรี
เออแปดสอง
อันนี้บางขุนเทียนไปปากท่อนะฮะ
เออ อ่าท่านผู้ชมยามค่ำค่ำคืนท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห ไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยายท่านผู้ชมให้บรรยากาศมันบรรยายตัวมันเองท่านผู้ชมความสวยงามความอลังการความ
โอ้
มหึมา เหมือนกับ ไม่ต้องไปอ่าเมืองนอกเมืองนาท่านผู้ชมมาประเทศไทยเนี่ยอื้อหือถือว่าสุดยอด ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้มาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยโอ้โหความเจริญ เออท่านผู้ชม ถือว่าภูมิใจ ที่ได้มาอยู่ประเทศไทยท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้เห็นทำนี้ก็ บอกง่ายๆตายตายรับเลยท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้
อีหลี เดี๋ยวบ่าวทองก็สิรีวิวบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันยาวเกิน
อ้าว โอ้
เออก็จะท้ายไปเรื่อยๆก็ยานมันคลิปมันยาวเดี๋ยวสิเบิ่งบอง
เอาเอาเอาจะไปไอ้
มองที่มันงามๆมองมันที่อลังการอีหลี
เอาโอเคไอ้
ไป โอ้ มองนี่ท่านผู้ชมเอ
โอ้ย้
ย ป๊าดโอ้
เป็นอะไรไอ้
อันนี้เหมือนกับไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะนี่
ว่าสั้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้นอนจ้ะ
เหมือนกับ เหมือนกับไปอีกทวีปหนึ่งท่านผู้ชม ป๊าดโทกันเดินไปคนเดียวนี่คือสิหลงทางนะท่านผู้ชมเอ้ย
อ๋อถูบ่าวทองคือว่าแนวนั้นเนาะมายามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยนะฮะ
เอาอีดีอีดี หลงทางแน่นอน
ถนนประเทศไทยนะฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสอง นะครับบางขุนเทียนนะครับไปบ้านแพ้วเนี่ยยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ๋ยนี่คือประเทศไทยนี่คือ
อ่า อ่า
Thailand นะครับ นี่คือถนนที่บอกได้เลยว่าเห็นแล้วโอ้โหตื่นตาตื่นใจบ่าวทองเห็นแล้วคงอดใจไม่ไหว
แมน
ค่ำคืนยามแลงเราจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเห็น เสาตอม่อขนาดใหญ่
อ่า
และมีแสงไฟบ่าวทองนะ
บนแสงไฟโอ
เอ้อ
ยตกแต่งสวยงามนะเนี่ย
งามแบบไหนไอ้
เออนี่สวยงามนะ
โอ
ไฟ แสง้ไฟยามค่ำคืนน่ะสวยงามมาก
อันนี้ Thailand นะไม่ใช่เขมรนะบ่าวทอง
เออ ไม่ใช่เขมรอันนี้ไทยแลนด์
อ่าเอาเอาว่ากันไปพี่น้องเอ๋ยนะ
ไทยแลนด์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เขมรนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่เขมรพี่น้องเอ๋ย
อ่า
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
ไหนท่านผู้ชมเอ๋ยมองนี่ก็สวยมองนี่ก็งามมองนี่ก็อลังการท่านผู้ชมเอ๋ย ป้าประเทศไทย เห็นแล้วอ่อนซ้อนเห็นแล้วอึ้งเฮ็ดได้จังใดสร้างได้จังใดท่านผู้ชมเอ๋ย โดนนะเติบท่านผู้ชมเอ๋ยบ่ได้มา บ่ได้มานะโดนโดนเติบท่านผู้ชมหลายเดือนว่าไงหลายเดือนเติบอยู่ น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมั้ง ท่านผู้ชม มาชุดนี้ก็โอ้โห สิแล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยอีกบ่โดนอีกบ่นานก็จะได้ ขึ้นทางด่วนแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย ปาโถ เอกชัยบางบ่อ ทางเขาเอกชัยเอามานี่
แม่นแล้วอ้ายเอกชัย
เออเอกชัยบางบอนแต่ก่อนก็อยู่ยานนี้แหละ
บางบอนนะฮะ มาเฮ็ดอีหยังแหละ
อยู่ลงแต่ก่อนเขาเอิ้นลงพิมพ์ผ้าเด้
อืมดงพิมพา
เออพิมพ์ผ้า
คือว่าจังซั่นเนาะ อ๋อโรงงานพิมพ์ผ้า
แต่เดี๋ยว เออแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเขาเอิ้นว่าสกรีน
อ๋อสกรีนอ๋อสกรีนผ้า
เออ สกรีนผ้า
แต่ก่อนโรงพิมพ์เสื้อผ้า
เออแต่ก่อนลงพิมพ์เขาเรียกลงพิมพ์
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
ว่าแต่จำทางไปโรงงานได้บ่
บ่ได้แล้วมาก็ลงทางหมดแล้วจำจำบ่ได้อีหลีเด้แต่ก่อนอ่ะ
โอ้
ยานี่แถวนี้ถนนบ่ขนาดนี้เด้
โอ
มันยังน้อยอยู่เด้
้
ข้ามได้ถนนนี่แต่ก่อนสมัยก่อนอ่ะย้อนไปเมื่อ ตั้งแต่ปีสองพันสาม สองพันสี่อ่ะ
โอ
ป้ระมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเนาะอ้าย
แมน โอ้ตั้งแต่พุ่นมาจนฮอด อ่าปีนี้ก็ห่วยก็หลายปีเติบเด้
โอ้
หลายปีเด้สองพันสาม สองพันสี่
ว้ายมันยี่สิบปีแล้ววะ
พูดแล้ว เบิ่งตีแต่ก่อนนี่ยานี่แถวนี่นี่ข้ามถนนได้แต่เดี๋ยวนี้นี่โอ้ย
อืม
ฟันเอาว่าสิข้ามได้นี่
โอ้ขามยากแน่กว้างปานนี้
ข้ามยาก ต้องสะพานลอยอย่างเดียวแต่ก่อนสะพานลอยบ่ทันได้มีเด้แถวนี้ยานี่
โอ้
เออ กว่าถนนแค่เลนสองเลนเองสมัยก่อนนั่น
โอ
รถก็บ่หลายเดินข้ามได้
้
นะท่านผู้ชมอ้าวท่านผู้ชมเอ้ยค่ำมืดตื้อตาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย พอตอนนี้ก็อยู่ย่านแถวแถวอ่าสมุทรสาครท่านผู้ชมเอ้ย ก็สินี่แหละหาที่พักที่นอนที่รับที่นอนนะท่านผู้ชมว่าเดินทางมาตั้งแต่ นครราชสีมานะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นแหละทางราชบุรีแต่ว่าไปบ่ถึงราชบุรีนะท่านผู้ชม ก็สิหาที่รับที่นอน เนี่ยท่านผู้ชมก็จะมารีวิวอัปเดต ถนนหนทางการก่อสร้างเนาะทางด่วนเนาะท่านผู้ชม เอ็ม แปดสิบสอง ก็สิใกล้สิแล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกับศิลาตามชมเพียงเท่านี้แหละมากะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญ บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อตามผู้ชมเลย สำหรับคลิปนี้ก็สลาตามชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ